สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในปีขาลนะครับดวงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับจากการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมดสามสำรับสำรับละเก้าใบเช่นเดิมนะครับในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักโดยพอประมาณนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้า ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าดวงของชาวปีขาลนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับจากการเปิดไพ่ยิปซีสำรับแรกนะครับในเรื่องของการงานนะครับว่าการงานปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ของชาวปีขาลนะครับจะเป็นไปในรูปแบบใดและจะส่งผลในทิศทางของการเงินรายได้รายรับที่จะเข้ามาในลักษณะใดบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับของชาวปีขาลนะครับแปดดาบนะครับอาจจะเจอสถานการณ์ที่อะไรที่อาจจะอึดอัดสักนิดหนึ่งนะครับในปีนี้ของชาวปีขาลนะครับที่อาจจะพบกับอะไรที่บางที ก็บางสถานการณ์นั้นเหมือนกับว่าไม่เจอทางออกนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้ ความพยายามในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆนะครับที่อาจจะพบหรืออาจจะ เป็นที่ ไม่ค่อยยอมรับกับความคิดเห็นหรืออะไรที่ คนรอบข้างอาจจะปิดกั้นในเรื่องของความ เห็นนะครับที่อาจจะแสดงออกไปแล้วบางทีก็ไม่เป็นที่ยอมรับของผู้อื่นสักเท่าไหร่นะครับ แต่นั้นเป็นเพียงแต่ลักษณะภายนอกเท่านั้นนะครับที่อาจจะทำให้ชาวปีขาลในปีนี้อาจจะ แสดงอะไรขยับอะไรบอกออกมานั้นก็อาจจะอึดอัดนะครับอาจจะไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวอะไรในเรื่องของการที่เสนอความคิดเห็นอะไรสักเท่าไหร่นะครับไปไปต่อมานะครับ เด็กถือดาบนะครับในเรื่องของการไม่พึงพอใจอะไรนะครับหรือในเรื่องของอะไรที่เข้ามาสร้างความหงุดหงิดให้เกิดขึ้นไปไปต่อมานะครับราชินีถือดาบ Page of Swords เด็กถือดาบ Queen of Swords ราชินีถือดาบแล้วก็ เด็กถือไม้เท้านะครับ Page of Wands แล้วก็ Seven of Wands เจ็ด ไม้เท้านะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมา The Star นะครับ และก็ The Chariot แล้วก็ The Magician นะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่เก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรใบที่เก้าราชาถือไม้เท้านะครับ King of Wands นะครับ แม้จะมีสถานการณ์อะไรที่อาจจะทำให้ชาวปีขาลอาจจะอึดอัดนะครับที่มีหลายๆอย่างนั้นบางทีปีนี้อาจจะเข้ามาอาจจะไม่เป็นที่พึงพอใจให้กับชาวปีขาลนักนะครับบางทีอะไรเข้ามาไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อาจจะหงุดหงิดง่ายนะครับที่เจออะไรที่บางทีเข้ามาสร้างความกดดันให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ บางทีก็อะไรก็มีการรอแล้วก็ไม่มาดังใจนะครับไม่สมดังปรารถนานะครับหรือในเรื่องของบางทีความดื้อรั้นของเราเองนะครับที่อาจจะส่งผลให้เกิดอะไรที่ไม่เป็นอย่างที่เราหวังที่เราคาดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ การที่เรานั้นมีความเชื่อมั่นในตัวเองมีศักยภาพที่ดีแต่ก็ต้อง ยืดหยุ่นในเรื่องของการที่ ดูแลหรือเชื่อฟังหรือว่านำข้อความคิดเห็นของผู้อื่นมาไตร่ตรองนะครับก็จะทำให้เราพบกับโอกาสดีๆนะครับในการที่จะพยายามต่อสู้อะไรนะครับในการที่จะให้เกิดความสำเร็จนะครับมีโอกาสดีๆในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีๆนะครับเพียงแต่บางทีเรานั้นต้องอาศัยทั้งความเชื่อมั่นของตัวเราเองแต่ก็ลดในเรื่องของความดื้อลงไปบ้างแล้วก็มีการยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นมาผสมผสานนะครับแล้วก็มองในสิ่งที่ดีๆมองในโลกที่สดใสยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทุ่มเทนะครับเพราะอย่างไรก็ตามนะครับไพ่ใบที่เก้านั้นขึ้นมาในปีนี้ความสำเร็จของการงานของชาวปีขาลนั้นนะครับก็มี ความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับเป็นนักบริหารจัดการเป็นผู้ที่เก่งนะครับมีความสามารถโดยเฉพาะไพ่ใบนี้ในเรื่องของงานโดยเฉพาะนะครับราชาถือไม้เท้านะครับ เป็นไพ่ของการงานนะครับที่ขึ้นมานะครับท่านเป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถมีความฉลาดในทิศทางที่ดีนะครับที่ทั้งอะไรมีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์ก็ตามนะครับก็จะให้ท่านนั้นสามารถจัดการได้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งต่างๆที่ประจำอยู่หรืองานธุรกิจที่ทำประจำอยู่หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับที่จะเกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นด้วยภูมิปัญญาด้วยความรู้ด้วยความสามารถของท่านที่จะบริหารจัดการเกิดขึ้นได้ในทิศทางที่ดีที่จะให้เจริญงอกงามไปสู่ของความสำเร็จนะครับ บางคนนั้นอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะครับไปถึงต่างประเทศหรือมีการทำธุรกิจ กับชาวต่างชาตินะครับหรือไม่บางคนก็จะไปรับตำแหน่งในต่างประเทศในช่วงปีนี้นะครับเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับหรืออีกความหมายหนึ่งบางทีที่ปีที่ผ่านมาบางทีอาจจะทำให้ชาว ปีขาลนั้นเจอสภาวะที่ของบางท่านนะครับอาจจะเจอสภาวะความกดดันนะครับที่อะไรก็ไม่กระเทืองสักเท่าไหร่ขยับขยายอะไรก็ไม่ได้นะครับเคลื่อนไหวอะไรก็ไม่เกิดความสำเร็จหรือว่ามีเส้นทางของที่จะไปสู่ของความเติบโตนั้นมันเหมือนตีบตันนั่นเองนะครับแต่ว่า พอมาปีนี้นะครับ ท่านอาจจะทุ่มเทด้วยความเพียรพยายามนะครับในการที่จะสร้างสถานการณ์ต่างๆให้เกิดความสำเร็จขึ้นนะครับสร้างโอกาสใหม่ๆนำไอเดียใหม่ๆความคิดใหม่ๆนะครับเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับใคร่ครวญอย่างรอบคอบนะครับทั้งความรู้ภูมิปัญญาของตัวเองและก็นำผสมผสานทั้งคำแนะนำความคิดของผู้อื่นเข้ามาประยุกต์นะครับเพื่อทำให้เกิดการเติบโตในทิศทางที่ดีและก็สิ่งที่ ปรารถนาก็เคยเกิดความสมหวังนะครับเดอะสตาร์นะครับก็เป็นการฟื้นฟูที่ผ่านมาที่ปีที่แล้วบางทีบางคนก็จะมีดาวลงไป drop ลงไปนะครับทำให้ไม่ได้รับความเติบโตเท่าที่ควรนะครับแต่ปีนี้ก็กลับมาฟื้นในทิศทางที่ดีในการที่จะไปสู่ของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองเกิดความสำเร็จสมหวังดังที่ปรารถนานะครับเดอะสตาร์นะครับก็ตอบโจทย์ในทิศทางที่ดีเป็นที่ยอมรับของปวงประชาเป็นที่ยอมรับของปวงชนนะครับเป็นที่ยอมรับของผู้อื่นได้รับเกียรติได้รับทิศทางที่ดีของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับ ก็เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นเพียงแต่อาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยเท่านั้นนะครับเพราะว่าบางทีผลจากปีที่แล้วนั้นที่ทำให้ชาวปีขาลอาจจะไม่ค่อยเติบโตเท่าที่ควร นะครับสำหรับบางคนแต่คนที่มั่นคงอยู่แล้วเติบโตอยู่แล้วก็ อาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่รักษาป้องกันความเจริญเติบโตของท่านนั้นด้วยการปกป้องเอาไว้นะครับไม่มีความมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนั่นเองส่วนคนที่มีปัญหานะครับที่ผ่านมาก็อาจจะต้องระดมในเรื่องของความคิดเข้ามามากมายนะครับในการที่จะมาต่อสู้ฟันฝ่าแล้วก็ให้กลับมาในทิศทางที่โดดเด่นในที่ที่เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับอาจจะเรียนรู้อะไรใหม่เพิ่มเติมในปีนี้นะครับ ที่ให้มากกว่าเดิมนะครับอะไรที่มันต้องปรับปรุงต้องแก้ไขอะไรที่เป็นจุดเสียจุดทำให้ไม่เกิดความสำเร็จที่ผ่านมานั้นก็นำมาวิเคราะห์หาข้อมูลนะครับก็ทุ่มเทอาจจะเหน็ดไพ่แห่งความเหน็ดเหนื่อยนะครับในปีนี้ที่ทำให้ชาวปีขาลนั้นอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยพอสมควรโดยจารีออดนะครับเหน็ดเหนื่อยแต่เกิดความสำเร็จนะครับแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ของการปกป้อง ป้องกันนะครับคนที่มีความมั่นคงอยู่แล้วก็ป้องกันเอาไว้นะครับกับความมั่นคงความสำเร็จนั้นให้อยู่คงทนอย่างถาวรนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับแต่ก็เหน็ดเหนื่อย เพราะอย่างไรก็ตามนะครับไพ่ ที่ขึ้นมาสามใบนี้นะครับก็ถือว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับปีขาลนะครับ ที่สามารถบริหารจัดการการงานและก็ธุรกิจของท่านนะครับในตำแหน่งประจำก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับในของคนที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือการทำอาชีพที่เกี่ยวกับเป็น ใช้วาจาใช้คำพูดนะครับที่ส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับปีนี้ท่านจะดึงดูดเงินเข้ามาได้คล่องตัวนะครับเพราะความเป็น The Magician นั้นเป็นผู้ที่หาเงินเก่งนะครับก็ท่านจะใช้ความสามารถความรู้ของท่านและก็ใช้ทั้งพลังของวาจาคำพูดนะครับในการสร้าง ดึงดูดเม็ดเงินเรียกว่าวาจาเป็นทรัพย์นั่นเองนะครับในปีนี้ที่จะดึงดูดทางการเงินรายได้รายรับเข้ามาทำให้เกิดความคล่องตัวนะครับบางคนก็มีโครงการใหญ่ๆเข้ามานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของงานที่ รับ เกี่ยวกับโครงการอะไรที่มีเข้ามานะครับก็จะได้รับโอกาสดีๆนะครับในปีนี้มีโครงการสำคัญที่อาจจะต้องใช้เปลี่ยนความพยายามในเรื่องของการต่อสู้อาจจะมีงานว่างานประมูลเข้ามาเพื่อช่วงชิงนะครับกับโครงการใหม่ๆที่จะมีเข้ามาก็ทำให้ท่านนั้นมีความสำเร็จนะครับได้ในทิศทางที่ดีได้โครงการเหล่านั้นมาดูแลนะครับเป็นโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญนะครับที่จะสร้างความ เจริญรุ่งเรืองให้กับท่านได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็ เป็นทิศทางการงานที่จะไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าปีที่แล้วนะครับคนที่ไม่มีปัญหาอะไรก็จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นส่วนผู้ที่มีปัญหาในปีปีที่แล้วนะครับก็จะกลับมาฟื้นตัวแล้วก็เจริญรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่ดีแต่อาจจะต้องทุ่มเทเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับธุรกิจยานยนต์ก็เกิดความเจริญเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับหรือจารีออดนะครับคนที่รับตำแหน่งบางทีก็มีการเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับในปีนี้นะครับไปรับตำแหน่งในต่างประเทศสำหรับบางคนนะครับหรือทำธุรกิจที่มีการขยับขยายติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับก็มีเกิดขึ้นแต่อาจจะในเรื่องของบางทีในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นนะครับที่จะปีขาลอาจจะต้องควบคุมอารมณ์ในปีนี้บ้างนะครับซึ่งบางทีอาจจะหงุดหงิดอะไรง่ายนะครับไม่ค่อยสม ดังตั้งใจหวังสักเท่าไรอะไรที่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง พยายามปลอนปลนนะครับแม้นจะมีสถานการณ์อะไรออกมาลดความดื้อของเรานะครับลด ในเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดของเราแล้วก็คล้อยผ่อนตามไปกับสภาวะรอบข้างด้วยเหตุด้วยผลในทิศทางที่ดีก็จะทำให้การงานของชาวปีขาลในปีนี้ก็จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่มั่นคงนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับปีนี้การเงินของ ชาวปีขาลนะครับป้ายเก้าใบเช่นกันนะครับ The Star นะครับก็เหมือนขึ้นในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับที่ขึ้นมา The Star การสมหวังสมปรารถนานะครับใครที่เคยการเงินฝืดเคืองปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็จะมีการปรับสมดุลเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีสมหวังสมปรารถนานะครับในทิศทางของการเงิน ที่การงานเกิดความสำเร็จนะครับแล้วก็ สมหวังดังปรารถนาดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวเกิดความ balance เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ไปใบต่อมานะครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรวดเร็วนะครับใครที่มีปัญหาในเรื่องของ การเงินในปีที่แล้วนั่นเองนะครับก็จะมีการกลับฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะครับไม่ใช่เป็นอย่างเชื่องช้านะครับแต่ก็เกิดขึ้นตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ที่เริ่มการเงินเริ่ม หลั่งไหลเข้ามานะครับการฟื้นตัวจากการงานที่เริ่ม เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นและดึงดูดเม็ดเงินรายได้เข้ามานะครับไปใบต่อมานะครับความคล่องนะครับความสมดุลในเรื่องของการเงินเงินไหลเข้ามาแม้จะมีรายจ่ายก็ตามนะครับแต่เงินก็เข้ามา ในทิศทางที่สมดุลนะครับแล้วก็มีเหลือเก็บเหลือใช้ได้ด้วยนะครับและก็เงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองกับการเปลี่ยนแปลงทางการเงิน ที่มีเข้ามานะครับเป็นผู้ที่จะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินนะครับ King of Cups นะครับ สองถ้วยนะครับขออภัยครับราชาถือถ้วยนะครับสองเหรียญการดึงดูดเงินเข้ามากับการปรับสมดุลนะครับแต่เกิดจากการทุ่มเทต้องเหน็ดต้องเหนื่อยอย่างที่การงานบอกนะครับว่าปีนี้ชาวปีขาลอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับในการที่จะทำให้เกิดความสำเร็จทางการงานแล้วก็สามารถดึงดูดเงินเข้ามานะครับที่ต้องเหนื่อยทั้งกายทั้งใจแต่ว่าก็เข้ามาด้วยความภูมิใจและก็ไหลลื่นตลอดนะครับตลอดทั้งปีที่การเงินเข้ามานะครับและก็เป็นทำให้เป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่งคั่งนะครับมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือต่อไปนะครับพ้นจากสภาวะที่เคยขาดแคลนในเรื่องของการเงินนะครับ ไพ่ใบที่ห้านะครับ The Empress นะครับความมั่นคงทางการเงินที่เข้ามานะครับที่จะปรับเปลี่ยนไปสู่ของผู้ที่มั่งมีสีสุขนะครับ แล้วก็ The Lovers นะครับเรื่องของโชคลาภก็มีเข้ามาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไป ใบ สี่ไม้เท้านะครับ Four of Wands ความมั่นคงความเป็นเสถียรทางด้านการเงินนะครับแล้วก็แปดเหรียญนะครับ Eight of Pentacles นะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่เก้านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรในเรื่องของการเงินนะครับ สิบดาบนะครับ ใครที่มีปัญหานั้นนะครับก็จะจบปัญหานั้นลงในเรื่องของ การเงินของชาวปีขาลนะครับเพราะว่าไพ่ สิบดาบออกมาใน ใบที่ เก้านะครับใบแรกในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับ The Star นะครับอะไรที่มันเคย drop เคย down ลงไปนะครับทางการเงินที่บางคนอยู่ในสภาวะของไม่สมดุลที่ผ่านมาของปีที่แล้วนะครับชาวปีขาลนั้นบางทีการเงินอาจจะไม่คล่องตัวสักเท่าไหร่นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินนี้จะมีการตัดจบลงนะครับยุติลงในเรื่องของการขาดแคลนเงินนะครับแล้วก็กลับมาฟื้นตัว ฟื้นฟูในทิศทางที่ดีทางการเงินที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็เปลี่ยนแปลงจากสภาวะปีที่แล้วมาเข้าสู่ปีนี้อย่างรวดเร็วนะครับเหมือนกับสายฟ้าแลบนั่นเองนะครับบางทีท่านคาดไม่ถึงนะครับเงินบางอย่างเข้ามานะครับบางโครงการนั้นที่บางทีท่านอาจจะคาดไม่ถึงว่าจะมีเข้ามาที่จะสร้างรายได้รายรับมากมายนะครับก็มีเข้ามาเพราะว่าในเรื่องของการมีเส้นทางใหม่เพิ่มเติมของการเงินนั้นก็มีเข้ามานะครับบางคนที่มีงานประจำอยู่แล้วก็มีเส้นทางใหม่ของการเงินสายอาชีพใหม่นะครับที่เกิดขึ้นทำให้ท่านนั้นมีรายได้รายรับก็มาจากความสำเร็จของการงานและก็การมีโชคลาภด้วยนะครับแต่อาจจะบางทีไม่ค่อยมากมายในเรื่องของโชคลาภนะครับแต่ก็เป็นที่สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับบางทีนั้นก็อาจจะมาอยู่เป็นเนืองนิดนะครับมาบ่อยๆนะครับในตลอดทั้งปีอาจจะก้อนไม่มากนะครับไม่เหมือนกับบางคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลใหญ่ๆหรือคนที่มีโชคลาภอะไรที่เป็นแบบแจ็คพอตนะครับแต่ของชาวปีขาลปีนี้อาจจะมาแบบค่อยๆหลั่งไหลมานะครับการเงินที่อาจจะเข้ามาเรื่อยๆในเรื่องของโชคลาภนะครับ ที่เข้ามาให้ได้ใช้ออกไปนะครับเข้ามาแล้วก็มีให้ใช้ออกไปแต่ว่าก็มีเงินเก็บนะครับมีส่วนเหลือส่วนเกินนะครับที่พอจะเก็บ สะสมได้ก็เป็นความคล่องตัวในทิศทางที่ดีทางการเงินนะครับเพราะว่าจะเปลี่ยนไปเป็นผู้ที่จะมีการเงินใช้จ่ายอุดมสมบูรณ์ด้วยความคล่องตัวราชาถือถ้วยนะครับเป็นผู้ที่มีความ คล่องในการเงินนะครับไม่เป็นผู้ที่ขาดแคลนไม่มีเงินขาดมือนั่นเองนะครับและก็ความเป็น The Empress นะครับความสำเร็จของการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับความเป็น ดาวสิบสองดวงอยู่ที่มงกุฎนะครับก็การเงินก็เมื่อการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเข้ามาปรับสมดุลเข้ามาแล้วนะครับเงินที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนี้นะครับก็ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับเงินที่ไหลเข้ามาไม่หยุดนะครับความเป็น Infinity นะครับเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีความเป็น The Empress ก็เป็นผู้ที่มีมั่งคั่งที่รายได้รายรับมาจากเกิดความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานตำแหน่งประจำนะครับที่บางทีมีในเรื่องของการได้รับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนเกิดขึ้นนะครับก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องของ การทำธุรกิจนั้นก็จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองนั่นเองนะครับเพราะว่าไพ่ The Star นะครับทั้ง ในเรื่องของการงานและก็ในเรื่องของการเงินนะครับการที่กลับมาฟื้นตัวมากกว่าเดิมนั่นเองเกิดความสมดุลไปสู่ความมั่งคั่งสมหวังสมปรารถนานะครับที่ดึงดูดไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรืองานด้านเกษตรกรรมอะไรก็ตามนะครับที่จะส่งผลผลิตส่งผลรายได้รายรับที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องก็ในทิศทางการเงินที่ดีนะครับและก็เกิดความเสถียรขึ้นนะครับ สี่ไม้เท้านะครับการ เงินที่เข้ามาทำให้มีดูแลครอบครัวด้วยความผาสุกนะครับกับการงาน ที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นแปดเหรียญนะครับเป็นผู้ที่ขยันนะครับเพราะว่าไพ่ก็บอกแล้วว่าเหนื่อยนะครับปีนี้ชาวปีขาลนั้นเหนื่อยเพราะว่ามีการทุ่มเทเอาใจใส่ในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ไปสู่ความความมั่นคงอย่างต่อเนื่องอย่างยาวนานนั่นเองนะครับที่ใจอาศัยใจทั้งรายละเอียดและก็ขยันเพิ่มเติมมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ตัดจบในเรื่องของปัญหาทางการเงินที่ผ่านมานะครับแล้วก็กับการเริ่มต้นที่ดีๆในเรื่องของการเงินปีนี้ให้กับชาวปีขาลนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ เอ่อ ความรักบ้างนะครับ ก็ควรระวังในเรื่องของการเงินของชาวปีขาลในปีนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังบางสถานการณ์นะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่อาจจะสุ่มเสี่ยงสักนิดหนึ่งนะครับบางทีท่านอาจจะไม่ระวังตัวบางเรื่องนะครับบางเรื่องที่อาจจะไม่คาดคิดนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์ในท่านนั้นอาจจะมีการเสียเงินบางช่วงได้อันนี้ให้ระมัดระวังอย่างรอบคอบนะครับเพราะว่าไพ่ The Tower ขึ้นมานะครับกับไพ่สิบดาบนะครับเพียงแต่ระมัดระวังนะครับให้ใช้สติในการใช้จ่ายเงินตลอดทั้งปีนะครับให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า ถ้าท่านไม่ระมัดระวัง ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับก็อันนี้ก็ให้ระมัดระวังพอสมควรนะครับอาจจะพลาดได้นะครับถ้าว่าท่านไม่รอบคอบนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะครับของชาวปีขาลนะครับ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยนะครับ แล้วก็ Nine of Swords อัศวินถือดาบนะครับแล้วก็ห้าดาบ Five of Swords นะครับ แล้วก็ สิบดาบ Ten of Swords นะครับ แล้วก็ เด็กถือดาบนะครับ Page of Swords แล้วก็ Three of Cups สามถ้วยนะครับ แล้วก็ Four of Swords สี่ดาบนะครับ แล้วก็ Strength นะครับไปใบที่แปดนะครับแล้วใบที่เก้านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกความรักอะไรนะครับ แปดเหรียญนะครับ Eight of Pentacles นะครับ การใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ในปีนี้นะครับสถานการณ์ของไพ่ใบแรกขึ้นมาก็ถือว่าสถานการณ์ของความพึงพอใจในความรักความสัมพันธ์ของชาวปีขาลในปีนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆในความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคนที่โสดหรือคนคบหรือคนที่มีชีวิตคู่อยู่นะครับก็อยู่ในสถานการณ์ของความพึงพอใจนั่นเองนะครับเพราะว่ามีการใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดมากยิ่งขึ้นกับไพ่ใบที่เก้านะครับที่ทุ่มเทนะครับด้วยความขยันด้วยความเปลี่ยนพยายามที่จะดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของความรักให้มีคุณค่านั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับที่มีเป้าหมายในความรักความสัมพันธ์อย่างชัดเจนนะครับ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักของคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับหรือคนคบก็ตามในช่วงปีนี้นะครับความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะมีบ้างปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับให้กับเจ้า ปีขาลนะครับโดยเฉพาะคน ของคนที่มีคู่หรือคนที่คบอยู่นะครับอาจจะมีบางสถานการณ์เข้ามาสร้างความหงุดหงิดให้เกิดขึ้นนะครับบางทีอะไรก็ไม่สมดังใจบ้างนะครับที่มีเข้ามาหรือในเรื่องของความดื้อรั้นหรือในเรื่องของความเชื่อมั่นตัวเองอะไรก็ เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้มีปากมีเสียงมีการทะเลาะอะไรกันบ้างเกิดขึ้นนะครับแต่สถานการณ์นั้นแม้จะเกิดขึ้นก็ตามนะครับก็สามารถที่จะยุตินะครับแล้วก็ตัดจบลงได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น มีความมั่นคงมีความแข็งแรงในทิศทางที่ดีนะครับความเป็นสแตรงนะครับหรือในอีกแง่หนึ่งนะครับของคนที่คนคบหรือคนที่มีคู่อยู่นะครับถ้าว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ปีนี้ที่มีเข้ามานะครับในเรื่องของการที่อาจจะ การทะเลาะอะไรกันนะครับที่ส่งผลในเรื่องของการหงุดหงิดที่มีเข้ามาหรืออะไรที่ไม่ดังไม่ได้ดังใจซึ่งกันและกันนะครับก็อาจจะส่งผลให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ได้นะครับก็ทำให้ท่านนั้นต้องไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับถ้าใครที่ไม่ปรารถนาอยากจะให้การคบกันหรือการใช้ชีวิตคู่นั้นจบลงด้วยการเลิกกันหรือแยกทางกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้รู้จักในเรื่องของการใช้ความสงบนิ่งนะครับในการที่จะยั้งคิดนะครับตามเมื่อเกิดปัญหาเกิดการทะเลาะกันแล้วนะครับก็ให้วางมือจากสถานการณ์นั้นนะครับแล้วก็อยู่ในโซนปลอดภัยของตัวเองนะครับรู้จักคิดใคร่ครวญด้วยความรอบคอบนะครับให้สงบสติอารมณ์และค่อยคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับแล้วก็จะทำมันให้ท่านนั้น สงบสติอารมณ์ได้แล้วก็นำพาไปสู่ของความที่จะเป็น คู่รักความรักที่จะมีความสุขกันต่อไปนะครับที่จะกลับมาดูแลเอาใจใส่กัน ให้เกิดความ มั่นคงความแข็งแรงนะครับที่จะนำมาซึ่งความผาสุกต่อไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นให้ใคร่ครวญอย่างรอบคอบนะครับถ้าใครที่ไม่ปรารถนาให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าสถานการณ์นี้ที่ไพ่ขึ้นมานะครับของบางคู่บางท่านนะครับที่คบกันอยู่หรือใช้ชีวิตคู่นั้นจะต้องมีนะครับในเรื่องของปีนี้นะครับที่อาจจะส่งผลไปในทิศทางค่อนข้างที่จะ มากพอสมควรนะครับในเรื่องของการทะเลาะแต่ถ้าท่านมีเป้าหมายชัดเจนในการที่จะดูแลเอาใจใส่ในความรักแม้ปัญหานั้นมันจบสิ้นลงในทางลบนะครับก็ให้ทุ่มเทเอาใจใส่นะครับหรือจากเอาใจใส่อา ใจใส่ในเรื่องของรายละเอียดนะครับบางคนที่มีการทุ่มเทกับการงานมากจนเกินไปก็ให้กลับมาดูแลความรักด้วยนะครับบางทีท่านที่ ปลายใบแรกกับใบ ที่เก้านะครับที่ขึ้นมาบางทีท่านบางคู่บางท่านนะครับหรือบางคนที่คบกันอยู่นะครับบางทีก็อาจจะ ไปใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดของการงานแล้วก็ไปทุ่มเทอยู่กับการดูแลการงานมากจนเกินไปแล้วก็บางทีก็อาจจะหลงลืมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปบ้างนะครับเลยทำให้เป็นปัญหาได้ด้วยอันนี้ก็ต้องใส่ใจคนรักด้วยนะครับหรือว่าท่านเองนั้นบางทีคนรักนั้นไปใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดการงานดูแลงานทุ่มเทกับการงานมากเกินไปแล้วก็อาจจะทำให้คิดมาก อยู่น้อยๆอยู่ที่บ้านอันนี้ก็ต้องพูดต้องคุยกันนะครับปรึกษาหรือกันหาข้อคิดที่ดีๆนะครับในการที่จะให้ การงานและก็ความรักนั้นควบคู่กันไปในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้มีเป้าหมายชัดเจนร่วมกันนะครับในการที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าไปสู่ของความสุข ความมั่นคงในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับก็เป็นการ แก้ไขสถานการณ์ของความรักที่มีปัญหานะครับไม่ให้ปัญหานั้นมันจบสิ้นโดยการเลิกราหรืออะไรที่เป็นทางลบเกิดขึ้นนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ของคนที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับส่วนคนที่ไม่มีปัญหาก็อย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะมีการดูแลให้เกิดขึ้นนะครับด้วยความแข็งแรงด้วยความมั่นคงนะครับเอื้ออาทรต่อกันและกันมีบางทีก็มี โอกาสอะไรที่มีเฉลิมฉลองในความสัมพันธ์ความสำคัญสำคัญอะไรเข้ามาเติมเต็มกันอยู่ เป็นเนืองนิดนะครับก็ส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเกิดความพึงพอใจขึ้นนะครับส่วนคนโสดนะครับในช่วงปีนี้นะครับโอกาสของความรักก็ บางคนนะครับก็อาจจะเกิดความรักด้วยขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันนะครับ บางทีก็การออกสังคมบ่อยๆนะครับไปพบปะในงานเลี้ยงงานสังคมนะครับหรือบางทีก็เพื่อนฝูงชักนำพามานะครับให้เกิดความรักนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ทิศทางของความรักของคนโสดส่วนมากนั้นบางทีนะครับค่อนข้างไปอยู่ในสถานการณ์ของการที่จะโสดต่อไปนั่นเองนะครับบางทีนั้นท่านอาจจะแค่รู้สึกพอใจใครสักคนหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่เปิดเผยนะครับเพราะว่าตั้งไพ่สองใบนี้บอกถึงในเรื่องของการ รู้จักพอใจใครสักคนหนึ่งนะครับอาจจะชอบอยู่ในใจแต่ก็ไม่กล้าในเรื่องของการที่จะเปิดเผยนะครับก็เลยแค่เก็บไว้ตามดูตามสืบตามส่องตามสะกดรอยตามเช็คอะไรดูนะครับในการเคลื่อนไหวของคนที่เราพึงพอใจเท่านั้นนะครับก็ยังไม่เปิดเผยในเรื่องของความรักออกไปนะครับก็เลยยังไม่เกิดการ ที่จะ มีการสานความรักให้เกิดขึ้นนะครับว่าแต่ละฝ่ายจะดำเนินพอใจกันหรือไม่นะครับส่วนบางคนนะครับก็ยังอยู่กับการเลือกยากเลือกเยอะอยู่นะครับเพราะบางทีนั้นก็ ไม่ค่อยถูกสเปคใครง่ายๆนะครับก็ยังต้องอยู่กับความโสดต่อไปนั่นเองนะครับบางคนก็อยากจะมีรักเหมือนกันนะครับมีเป้าหมายชัดเจนในอยากจะมีรักนะครับอยากจะหารักใครสักคนหนึ่งเข้ามานะครับแต่บางทีก็พบใครแล้วก็มีแต่ก็เมินหน้าหนีนะครับ เจอเจอคุยกับใครก็มีแต่มีแต่คนเบิร์นหน้าหนีก็เลยไม่เกิดความรักขึ้นนั่นเองนะครับก็ต้องอยู่ในกับการดูแลตัวเองให้อยู่ กับการทำงานสร้างเงินต่อไปนั่นเองนะครับส่วนบางคนนั้นก็ปีที่ผ่านๆมาอาจจะเหนื่อยนะครับในเรื่องของความรักบางทีเสาะแสวงหาและก็ไม่เกิดความรักขึ้นนะครับปีนี้ก็อาจจะขอใช้เวลาทั้งปีนะครับขอพักผ่อนหย่อนใจนะครับตลอดทั้งปีนี้นะครับก่อนที่จะลุยกันว่ากันใหม่ในเรื่องของการที่จะเสาะแสวงหาความรักนะครับเพราะบางทีที่ผ่านมาก็เจอบางคนก็เจอกับสถานการณ์ที่เจ็บปวดมานะครับมีการผิดหวังบ้างอะไรบ้างไม่สมหวังในความรักนะครับก็อยู่กับสถานการณ์ของการพักกายพักใจให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับในปีนี้แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ในปีต่อไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือในเรื่องของสถานการณ์การงานการเงินและก็ความรักของชาวปีขาลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับก็โดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวปีขาลทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ